หลวงพ่อฤาษีเนี่ยเป็นผู้ที่มีทิพจักขุญาณ แบบพระพุทธเจ้านะเนาะ แต่ว่าท่านมาใช้แบบพระสาวกเพราะท่านลามาเป็นพระอรหันตสาวกซะหลวงตายังไม่ได้บวชนั่งขายวัตถุมงคลอยู่ที่ซอยสายลมมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อสมานและเมียไม่ได้ถามชื่อมาจากอีสานขับรถมาถือหนังสือขวัญเรือนสมัยก่อนลงขวัญเรือนพี่เนี่ยเรื่องหลวงพ่อฤาษีเนี่ยผมอ่านเป็น10 รอบเลยผมรักท่านมากเลยเนี่ยอยากจะกราบท่านจังเลยพี่มีวัตถุมงคลของท่านหนังสือของท่านเท่าไหร่เอามาเลยเอามาเลยผมจะบูชาไปไว้ที่บ้านสมัยก่อนเนี่ย 4-5 หมื่นของเมื่อปี 2518 นี่ก็เยอะนะเทียบกับตอนนี้นะประมาณ 4-5 หมื่นบาทก็เอาไปไว้ในรถแล้วก็กลับมาบอกหลวงพ่อจะมาเมื่อไรผมจะพบยังไงบอกว่าเดี๋ยวก็มาแล้วนะเดี๋ยวก็มาแล้วพรุ่งนี้มาไหมมาผมจะมาฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อ หลวงตาเคยโดนมาแล้วจากที่เขียนหนังสือเล่าให้ฟังแล้วบอกคุณสมานดูพี่หลวงพ่อนั่งอยู่ตรงนี้หลวงตาจะนั่งอยู่ตรงนี้เป็นฆราวาสคอยรับซองสตางค์ของท่านใส่กระเป๋า ดูสัญญาณจากผมถ้าผมบอกอย่างนี้แล้วก็ให้เข้ามา ถ้าหากว่าเฉยๆแล้วก็ มองหน้าไม่มองตอบก็อย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวจะเสียเรื่อง ก็ปรากฏว่าคนเนี้ยเห็นหลวงพ่อทักเด็กว่าลูกสาวเอ้ยแม่เขาบอกนะว่าลูกจะมาหาเป็นคนดีนะลูกนะอารมณ์พระโสดาบันได้แล้วนี่ลูกรักษาไว้นะโอ้ยร้องไห้ขี้มูกโป่งปลื้มใจออกไปนั่ง สมาธิร้องไห้อยู่ต่อ อีตาธมานโอ้โหของขึ้นอยากได้รับคำชมอย่างนี้มั่งเขาบอกหลวงตาเนี่ยเขาบอกเขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฟั่นนะ หลวงปู่ต่างๆในสายนั้นเขาไปกราบนี่ให้พรเขาว่าถ้าบวชหรือว่าตั้งใจปฏิบัติแบบพระเนี่ยเข้านิพพานได้ในชาตินี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็บอกเนี่ยผมพรผมใหญ่ขนาดนี้เลยพอมาถึงหลวงพ่อหลวงตาก็รู้แล้วหลวงพ่อยังไม่พร้อมจะพูดกับคนนี้ก็พอเขาจะเข้ามาเราก็ ไม่ให้เขามาเขาไม่มองเราเขาเข้ามาหลวงพ่อครับขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับ หลวงพ่อบอกไอ้สัตว์นรกนี่ไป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 ถอยไปห่างๆเลยโอ้โหแกนั่งงงเลยนะไปหาหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ฟั่นแทบจะลูบหัวเนาะ โอ้พระอรหันต์กรรมฐานเนาะแต่มาหาพระองค์นี้บอกไอ้สัตว์นรกยังไม่ทันพูดกันเลยนะ ถอยออกไปห่างๆบอกหลวงพ่อครับผมฝากไอ้ก็โถนขว้างหัวนี่ไปที่ไหนก็ได้ไปห่างๆอย่าให้เห็นหน้าเลย เราเป็นคนเชียร์เขาเข้ามาพ่อทำอะไรอ่ะ เนาะ ผมนึกไม่ออกอ่ะพ่อผู้เป็นบริหารของลูกอ่ะผมรู้ว่าพ่อเนี่ยมีเหตุผลแต่ ผมตามคิดไม่ทันน่ะจะตายอยู่แล้วเนี่ย เขาก็เป็นนั่งคู่กับเมียเมียเนี่ยนางร้องไห้เลย คุณสมานมองหน้าของตาทำนองว่าพี่เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปส่งที่บ้านอ่านจิตมันออกเลยนะก็ถามอะไรประโยคเดียวตอบผมไม่ได้นะอะไรเงี้ยกูรู้แล้วมึงจะถามอะไรนะ <laughs> ก็ปรากฏมันรออยู่ตั้ง3 ทุ่ม 2 ทุ่มนะหลวงพ่อเลิกกรรมฐานนะจากวันนั้นนะก็พาหลวงตาไปส่งที่บ้าน ออกจากซอยสายลมมาหน่อยเดียวมันถามเลยพี่บอกผมมาหน่อยทำไมหลวงพ่อต้อง ด่าผมขนาดนั้นนะ เมียร้องไห้โฮมาจากข้างหลังรถบอกนั่นนะที่ไม่รับเป็นลูกศิษย์ก็ไม่เป็นไรทำไมต้องด่ากันเป็นไอ้สัตว์นรกด้วยอ่ะ เขาก็มีสิทธิ์จะพ้อต่อว่าใช่ไหมลูก หลวงตาก็นึกในใจบอกหลวงพ่อครับผมสวยแล้ว <laughs> ผมนึกไม่ออกตอนนั้นมโนวิทยก็ยังไม่ได้ฝึกนะหลวงพ่อยังไม่ได้ฝึกให้นะเราก็นึกเอาดื้อๆพ่อต้องจับปากผมพูดเลยนะไม่งั้นเสียหมดเลยนะผมไม่รู้ขาดใจตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยแต่มันย่ำเอาขนาดเนี้ย ก็มันมีภาพลอยเข้ามาในใจ เป็นภาพของช่างในอู่ซ่อมรถเท่านั้นเนี่ย พูดออกไปเลยเหมือนกับท่านให้ภาพมาแล้วก็พูดไปตามนี้เลยบอกคุณสมานใช้รถมือสองหรือเปล่าบอกใช่สิครับผมไม่ได้รวยเหมือนลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีนี่ จะได้ใช้มือหนึ่งโอ้โหมันเอาขนาดนั้นนะเราก็บอกรถมือสองเนี่ยหมายความว่าสีมันไม่ค่อยสวยเนาะ แต่เครื่องก็ดีตัวถังก็ดีเขาก็จะทาสีใหม่เขาจะทาสีใหม่นี่เขาจะต้อง เคาะสีออกใช่ไหมบอกใช่ครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อด่าผมเนี่ยมันหาเรื่องจริงๆนะบอกเมื่อเคาะเสร็จแล้วก็ต้องขูดสีออกใช่ไหมขูดสีออกถ้าสีมันหนานะก็ต้องเอาลวดฟาดใช่ไหมเอาไฟแก๊สเป่าใช่ไหม เสร็จแล้วก็ต้องขัดกระดาษทรายแล้วต้องโป๊สีใหม่ พอสีโป๊เสร็จแล้วก็ต้องขัดใหม่ใช่ไหมบอกใช่ครับมันนึกอะไรออกก็ไม่รู้เรายังนึกไม่ออกนะท่านบอกไอ้พูดเนี่ยนะแล้วก็บอกเมื่อได้ที่แล้วจะเอาสีอะไรก็เอาสีจริงๆลงใช่ไหมแล้วก็ขัดให้สวยงามแล้วก็ไปเอามาใช้ใช่ไหมเท่านั้นนะ มันก็จอดรถปาดเลยนะ จอดรถชิดถนนเลยนะ หันไปไหว้ทางซอยพ่อครับพ่อเมตตาผมมากตายังงงอยู่เลย มันรู้แล้วพ่อเมตตาผมมากผมเนี่ยคนทิฏฐิมานะจัดหลวงปู่ฟั่นกว่าผมจะเป็นพระอรหันต์ได้ชาตินี้หลวงปู่โน่นก็ยอผมอย่างนี้พอมีหลวงพ่อองค์เดียวในชีวิตเจอผมก็ด่าเลยอะไรเงี้ยนะแล้วมันก็ร้องไห้เมียก็เลยงงไปเลยกำลังร้องไห้อยู่หยุดร้อง <laughs> แล้วเขาก็บรรยายบอกพ่อครับพรุ่งนี้ผมจะมาหาพ่อผู้รู้ใจ พ่อจะด่าผมอีกก็ไม่เป็นไรผมรู้แล้วพ่อเมตตาผมจี้จุดผมว่าอย่าทะนงตัว โอ้โหหลวงตานี่โล่งมีความสุขมากเลยรุ่งขึ้นหลวงตาก็มานั่งอยู่ตรงนี้ใหม่คุณสมานเปิดประตูเข้ามาเนินอ่ะขนาดไกลออกไปหลวงพ่อบอกลูกชายเอ้ยมาลูกมามาลูกมามาแต่คิดได้อย่างนี้ลูกสาวมาด้วยลูกเอาอย่างนี้มาเป็นลูกศิษย์ได้รับก็มากราบนั่งร้องไห้กันอีกทั้งคู่หลวงตาก็นึกกราบหลวงพ่อบอกพ่อทิพกุยานของพ่อนี่ยอดเยี่ยมที่สุดแต่ว่ามัน มันน่าจะขาดใจตายอะเนาะ พ่อรู้ว่าพ่อด่าไปแล้วเนี่ยจะมีคนมาเคลียร์ให้แล้วเขารู้แล้วเขาจะมาหาด้วยใจที่ผ่องใสไม่มีสีอะไรของทิฏฐินี้นะเข้ามาพ่อรู้ขนาดนั้นแล้วพ่อก็ด่าคนน่ะ ผมนี่ไม่กล้าเลยแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะออกยังไงแต่พ่อรู้หลวงตากลัวหลวงพ่อมากเพิ่มกันอีก100 เท่าเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา